วันนี้เอาใจสาย LUXURY นะคะ กับคันนี้เลย Mazda CX30 2.0 SP 100 ปี Anniversary พิเศษสุดๆของ Mazda เลยค่ะ
คันนี้มีโลโก้100 ปี Anniversary ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ไฟท้ายแบบ LED
สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง 30,000 กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ
เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเลยค่ะ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังปรับได้ 4 ทิศทาง ปุ่มพุชสตาร์ท มีกล้องรอบคัน 360 เบาะสีเบอร์กันดี้สวยมากๆเลยค่ะ หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า
และสำหรับราคารถคันนี้นั้นถูกกว่ามือหนึ่งถึง 400,000 บาทค่ะ
กระจังหน้าเป็นแบบ piano black เครื่องยนต์ 2.0 เบนซินค่ะ ประตูหลังไฟฟ้า
สำหรับราคาคันนี้นั้นอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนรถ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้าน ใครที่สนใจสามารถเข้ามาดูได้ที่สาขาลำลูกกา หรือโทรมาได้ที่เบอร์ด้านบนได้เลยค่ะ